สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาแจกปลั๊กอินขุดทรายนะครับ ซึ่งปลั๊กอินก็จะเป็นตัวนี้พร้อม config ไว้ตั้งค่านะครับ ว่าเราเนี่ยอยากได้ข้อความตรงไหนนะอันนี้อันนี้อันนี้ของผม วี เอส Code มัน bug ไม่รู้มันขึ้นขอบมาทำไมนะเวลาภาษาไทย อันนี้ก็คือแก้ข้อความเวลากำลังถอยหลังนะ ก็สามารถเอามาแก้ได้ปุ๊บ ส่วนนี้คุณชนะอ่า config แต่เดี๋ยวจะพาไปดูระบบกันนะครับ ซึ่งผมขอแก้ตรง y บวกตรงนี้ก่อนแป๊บนึง ผมจะเพิ่มเป็นบวกหนึ่งนะครับ เพราะว่าให้มันสูงจากพื้นนิดหนึ่งเนาะ แล้วก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวจะทำปลั๊กอินให้ดู สมมติสมมติเลยนะว่าเราเนี่ยทำการลงปลั๊กอินตั้งแต่เริ่มเลย คือมันเป็นไฟล์ปลั๊กอินนะครับ ทุกคนเนี่ยจะต้องเปิดเซิร์ฟเอาเอง รองรับ หนึ่งจุดสิบเก้า ถึง หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดสี่ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเซิร์ฟเวอร์ Minecraft เนี่ย ถ้าใครยังเปิดเซิร์ฟไม่เป็นเนี่ย ก็ต้องไปหาคลิปศึกษาเรื่องการเปิดเซิร์ฟนะครับ แล้วก็ถ้าใครยังใช้ Tikfinity ไม่เป็นแบบว่าวิ add ของขวัญไม่เป็นนะครับ อยู่ที่หน้า Action Event นะครับ ต้องศึกษาดูเหมือนกันนะ ผมไม่ได้มาสอนแต่ว่าผมมาแจกปลั๊กอินนะครับ เป็นปลั๊กอินขุดทรายประมาณนี้ อ้าวอย่าลืม อ่ะ ปลั๊กอินขุดทราย วี สอง อยู่นี่นะครับ เพิ่งทำมาเสร็จ ก็ ก็ให้ลากเอาโหลดปลั๊กอินมาปุ๊บ แล้วก็ลากไปลงที่โฟลเดอร์ปลั๊กอินนะครับ เนี่ย โฟลเดอร์ปลั๊กอินได้เลยนะ ก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ทำการปิดเปิดเซิร์ฟใหม่นะครับ ปิดแล้วก็เปิดเซิร์ฟใหม่ แต่ว่าของผมเนี่ยมีปลั๊กอินพิเศษนะครับ มันคือปลั๊กอินที่เอาไว้โหลดปลั๊กอินอื่นเข้าได้แบบว่าโหลดเข้าโหลดออกได้โดยไม่ต้องปิดเซิร์ฟนะครับ นะ ก็ใช้คำสั่งโหลดปลั๊กอินเข้ามาปุ๊บ เข้ามาได้เลยนะทุกคนนะ โอเคปะต่อไปซ่อมดินตรงนี้แป๊บนึง ต่อไปวิธีใช้เนี่ยก็จะบอกก่อนนะครับว่าไอคลิปต่อหลังจากเนี้ยจะเป็นคลิป วี หนึ่ง นะครับ พอดีผมถ่ายไว้แล้วก็เพิ่งพัฒนา วี สอง เสร็จก็เลยเอาคลิป วี สอง มาใส่ให้ดูก่อน ซึ่งวิธีใช้ของมันนะครับ อ่ะ เราจะลบทุกอย่างออกกันหมดเลยนะ อันนี้ วี สอง นะ ก็คือทับทับ เอ้ย ทับตัวเดียวนะครับ เอ วี โอ แล้วก็เว้นวรรคทีหนึ่งแล้วก็ไปที่ sand นะครับ แล้วก็ไปที่ get นะครับ ก็จะได้ไม้ stick นี่มานะครับ ให้ทำการคลิกซ้ายไปจุดที่อยากให้ทรายเกิดนะครับ ผมจะเล่นจุดเล็ก ก็คลิกซ้ายตรงนี้ แล้วก็คลิกขวาจุดจบนะครับผม แล้วก็ทับ เอ วี โอ เอส เอ เอ็น ดี แล้วก็เว้นวรรค spawn ลองดูหนึ่งลูกก่อนนะครับ อ่ะ จะเห็นว่ามีทรายตกลงมาแล้วนะครับผม ทรายตกลงมา โอเคไหม โอเคไหมสาม ทรายตกลงมา อ่า ทรายก็จะตกลงมานะครับ หนึ่งร้อยลูกอ่ะ โห หนึ่งร้อยลูกอาจจะแหลกไปนะครับ เอาไปยี่สิบลูกพอ นี่นะครับ ยี่สิบลูก ก็จะตกลงมา ตึ้งตึ้งอ่ะ ต่อไปเนี่ย เราจะใช้สามารถใช้มือขุดก็ได้ หรือจะใช้ shovel นะครับ คำสั่งเสก shovel ก็คือ avo sand avo เว้นวรรค shovel นะครับ แหม avo sand เฉยเลย avo เว้นวรรค shovel แล้วก็เว้นวรรคนะครับ นี่ก็จะมีพวกพลั่วนะครับ เนี่ย เอาสองคูณสองก็ได้ เอาห้าคูณห้าก็ได้ครับ ก็จะขุดเร็วได้เนาะ ถ้าสองคูณสองก็จะเล็กหน่อย อ่า หรือว่าจะเอา snowball มาปาก็ได้นะครับ snowball เนี่ย กดอย่างเดียวไม่ได้นะครับ กด snowball ปุ๊บ enter มันก็จะมีให้บอกให้เลือกนะครับว่าต้องใช้ snowball สามคูณสามหรือหกคูณหกนะครับ เราก็เลือกสามคูณสามตามหลังไปด้วย เพราะว่าผมขี้เกียจทำอันนี้นะ ง่วงแล้ว ก็เนี่ยเอามาปาได้นะครับหรือว่าเฮ้ยสามคูณสามมันไม่แรงว่ะเอาคูณหกก็ได้ครับนี่ ก็จะได้หกคูณหกตรงนี้มาก็ปาไปก็โหดจัดเลยนะทุกคนนะนี่นะครับผมนี่นะโหดจัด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 โอ้โหดจัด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 คำสั่งต่อที่เหลือเนี่ยก็จะมีให้ดูในเรื่องของ patch ทีหลังนะครับ Evo Sand Spawn หนึ่งลูกฟิวตกมาตึม อ่าเรียบร้อย นี่ครับ นี่ก็จะมีการตกลงมาตึมนี่อย่างนี้ได้อ่าในจุดเขตคือจุดเขตที่เลือกเนี่ยก็คือเลือกแค่ตรงพื้นก็พอนะตรงที่จะให้มันเป็นพื้นนะครับแล้วก็ stick แก้ bug และถ้าหยุดถือ stick เอฟเฟกก็จะหายไปแล้วนะครับถ้าถือเนี่ยก็จะมีจุดบอกนะเนี่ยว่าเราจะทำให้มันตกตรงไหนอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะเดี๋ยวผมแก้ particle ให้อีกอ่าแล้วเวลาชนะก็จะลอยขึ้นไปบนหมูหมูพาขี่ไปไงอ่าชนะแล้วชนะแล้วแล้วก็ตกลงมาข้างล่างคืนอ่าแล้วก็ได้ทรายเพิ่มลงมาให้เล่นนะครับทรายสุ่มลงมาเราก็เล่นกันต่อครับถ้ามีคนส่งของขวัญก็เอาไอ้คำสั่งนี้ไปใช้เดี๋ยวไปดูคลิปสอนการใช้งานดูคลิปสอนใช้งานดีกว่าเลยครับผมว่าอืมว่าการใช้งานมันเป็นยังไงนะก็เป็นของสอนใช้ วี หนึ่ง นั่นแหละครับส่วนนี้เป็น วี สอง ก็แค่จะมาอัปเดตคำสั่งแล้วก็อัปเดตสิ่งที่ปรับแก้นิดหนึ่งนะต่อมาเนี่ยก่อนจะไปดูคลิปฝากนิดนึงก่อนนิดนึงก่อน reload เอ่อเข้ามาตรงหน้าปลั๊กอินตรงเนี้ยเข้ามาแก้เวลาได้นะครับแก้เวลาอยากให้ cooldown แค่สี่วิชนะก็ได้นะครับผมแก้เป็นสี่วิแล้วก็แก้ข้อความนะครับผมหล่อไหม แก้ข้อความชนะตรงนี้ก็ได้นะครับไอ้สามบรรทัดนี้แก้ได้นะครับผมหล่อแล้วก็ให้พิมพ์ทับ avo sand แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ reload นี่นะครับผมมันจะข้อความจะขึ้นมาเนาะทีนี้เนี่ยพอเราแก้ข้อความนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเวลานับตอนชนะนะครับกี่วินะปึ๊บปึ๊บก็จะนับสิบห้าวิ เหนื่อยใจให้ทรายลงมาใหม่ก่อนอ่ะแล้วก็แล้วก็กู้กู้เก็บกู้กู้กู้อ่าก็จะมีข้อความใหม่นะแก้ใหม่เป็นสี่วิเหลือสี่วิแล้วแล้วก็ขึ้นว่าหล่อแทนนับแล้วก็ชนะเลยนั่นเองนะฮะหรือถ้าคุณผู้ชมอยากให้เวลามันนับสามสิบวิก็ได้นะปุ๊บแล้วก็ทำการ reload หนึ่งที่แล้วก็เคลียร์ทรายก่อนอ่าเคลียร์ทรายก่อนแล้วก็ให้ทรายลงมาใหม่หนึ่งลูกปึ้งอ่ะแล้วทีนี้ก็แก้ทรายมันอาจจะลงมาสูงไปเนาะอ่านี่ก็จะเป็นสามสิบวิแล้วนะครับผมแล้วก็มีข้อความที่เราเขียนบอกหล่อนั่นเองนะโอเคปะตรงนี้ก็คือวิธีทำเนาะสำหรับ วี สอง ซึ่งโหลดได้ในดิสอ่ะไปดูคลิปสอนใช้พื้นฐานเราก็ต้องปูจาก วี หนึ่ง นั่นแหละครับผมไปดูกันครับ สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาแจกปลั๊กอินขุดทรายนะครับคุณผู้ชมก็จะขุดทรายแบบนี้เนาะหรือใช้ที่ขุดเล็กก็ได้หรืออยากขุดแบบใหญ่ๆไปเลยก็ได้นะครับซึ่งปลั๊กอินนี้เนี่ยพอดีคุณดัมมี่เขาแบบว่าเอ้ยเขามาตามหาแบบว่าเอ้ยมีที่ขุดที่มันดีๆเร็วๆขุดใหญ่ๆไหมเออสงสัยเขาคงจะ stream อยู่แล้วคงจะเจอปัญหาเรื่องขุดทรายไม่ไหวนะครับผมก็เลยมาทำที่ขุดทรายให้แล้วก็แถม map แถมปลั๊กอินรูปแบบเอ่อทำที่ขุดทรายได้เองด้วยนะครับซึ่งขุดทรายจะเป็น วี หนึ่ง นะครับคุณผู้ชมก็จะมีที่ขุดนะครับตั้งแต่สองคูณสองไปจนถึงหกคูณหกนะครับสามคูณสาม สี่คูณสี่ ห้าคูณห้าขนาดก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนาะก็อันนี้ก็ทำให้คุณดัมมี่นะ เออเห็นแบบอยากได้ที่ขุดนะนี่ก็ยานใหญ่แล้วนะ ใครเก่งๆก็สามารถไปทำ snowball เพิ่มปาให้มันแตกได้นะครับผมใช้พวกสคริปต์อะไรก็ได้ อันนี้จะเป็นปลั๊กอินของ Minecraft หนึ่งจุดสิบเก้า ถึง หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดสี่ นะครับของ Java หรือจะใช้ View Version เอามาเล่นหลายเวอร์ชันก็ได้ เป็นแค่ปลั๊กอินนะครับ ไม่มีเซิร์ฟ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำการเปิดเซิร์ฟเองนะ หลังขุดก็ประมาณนี้นะครับ ขุดพวกสายพวกนี้ ซึ่งวิธีการใช้เนี่ย พอคุณผู้ชมลงปลั๊กอินมาแล้วนะครับ ลงปลั๊กอินมาแล้วเปิดเซิร์ฟเสร็จปุ๊บก็หาพวกปลั๊กอิน WorldEdit มาแก้ไขพื้นที่หน่อยก็ดีนะครับ พี โอ เอส หนึ่ง พี โอ เอส สอง แล้วก็ทับทับเซตสามเซตพื้นที่เอาไว้เล่นนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวจะมาเริ่มจากคำสั่งที่มีนะครับทับ avo แล้วทำการเว้นวรรคนะครับ อันนี้ก็คือคำสั่งทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น bat bot อันนี้ของพวกนี้เนี่ยมันยังบั๊กนะครับ แต่ว่า bat เอ็น พี ซี ก็ work อยู่นะครับ bat แกะก็ยัง work bot ก็มี Giant กับ Warden นะครับ Giant กับ Warden ที่ใช้ได้ Dragon กับ Wither ไม่แนะนำให้ใช้นะครับ บั๊กเด็ก ทรายเอาไว้ก่อน shovel อันนี้ก็คือการ give shovel นั่นเองนะฮะทับ avo shovel สองคูณสองก็จะได้สองคูณสองมาเนาะ ทับหกคูณหกก็ได้หกคูณหกอ่าเอาไว้ขุดคุณดัมมี่ชอบ ต่อไปเนี่ยก็จะมี sand อันนี้นะครับทรายตัวนี้ก็ก็เว้นวรรคอีกทีหนึ่งเนี่ยก็จะมีการ get ตรงนี้เนี่ยก็คือกำหนดจุดวางทราย แต่ว่าสำหรับใครที่อยากเล่น map ทรายไง แต่ว่าถ้าใครแบบว่าแค่หาที่ขุดก็ไม่ต้องใช้นะครับ ทับ avo sand get ปุ๊บก็จะได้เอ่อที่ขุดนี่มานะครับผมเราก็คลิกซ้ายเป็นหนึ่งทีตรงนี้ แล้วก็ไปทำการคลิกขวาตรงจุดจบนะครับ โอเค ต่อมาเนี่ยมันมีอันเก่าอยู่ครับ ก็ออกเข้าเซิร์ฟใหม่ ออกเข้าเซิร์ฟใหม่ครับ <laughs> ทุกคน คือเราเซตหลายอันเกิน แต่ว่ามันจะทำงานแค่อันล่าสุดของเราเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ ทุกคนก็เปิดเซิร์ฟเองนะครับ เรามีแค่ปลั๊กอินให้ เวลาจะเปิดเซิร์ฟก็เปิดเซิร์ฟเอง อ่ะ มันจะหายไปเนาะ เวลาทุกคนจะกำหนดจุดเนี่ยให้ทำการวางบล็อกประมาณหนึ่งบล็อกก่อนก็ได้อ่ะ เพื่อให้รู้ว่าจุดไหน อันนี้จะเป็นจุดแรก กดคลิกซ้าย แล้วก็จะไปที่จุดจบนะครับ เราก็จะมาคลิกขวาตรงนี้ คลิกขวาที่จุดจบ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ไฟขึ้นมาบอกเนาะวันเนี้ยเออคือจุดจุดที่ทรายมันจะตกลงมาได้นะครับทรายมันจะไม่ตกออกมาด้านข้างตรงนี้นะทรายก็จะติดอยู่แค่ข้างในตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เท่านั้นนะครับผมจะใส่แค่ตรงนี้ก็ได้ จะใส่อย่างนี้เลยก็ได้ครับ คลิกซ้ายคลิกขวาบนพื้น อ่ะกระทรายก็จะตกตรงนี้นะครับ ต่อมาเนี่ยก็ทับ avo sand เหมือนกันนะครับ เมื่อกี้เนี่ยเราทับ avo sand เพื่ออะไร เพื่อ get ที่ทำจุดนะครับเนี่ยจุด แล้วก็ต่อมาเนี่ยก็ทับ avo sand spawn แล้วก็เว้นวรรคนะครับจำด้วยจำนวนตัวเลข สมมติว่าผมใส่เลขหนึ่งก็คือทรายหนึ่งชั้นนั่นเองนะครับ อืม แล้วก็ทรายถ้าใส่เลขสองก็จะเป็นทรายสองชั้นนะครับทุกคน นี่ ถ้าใส่ ยี่สิบ ก็จะเป็นทรายยี่สิบ ชั้นนะครับ แต่มันก็จะ lag ๆหน่อยนะ เพราะฉะนั้นใครมี map ทรายที่มันเป็น map ขุดทรายที่มีคน optimize มันลื่นๆแล้ว แต่แค่ต้องการหาไอเทมขุดทรายที่มันดีขึ้น อัปเกรดขึ้น ก็โหลดปลั๊กอินไปลงได้นะครับ เพราะว่ามันทำเกมผม crash <laughs> โทษทีครับ เปิด shader ray tracing ครับ แล้วมันไม่ไหว เดี๋ยวรอมันเข้าก่อน นะกลับเข้ามากลับเข้ามาใหม่จุดที่เซตไว้มันจะไม่เรืองแสงบอกเราเนาะคือผมไม่ได้ทำให้มันแบบว่าหลังจากเราเซตเสร็จวิสองวิหรือเราไม่ได้ถือไม้แล้วมันหายเนาะยังไม่ได้ทำแต่ก็ไม่เป็นไรอ่ะเข้ามาแล้วจุดมันอาจจะไม่มีนะ แต่ว่าก็ยังทับ avo sand spawn spawn หนึ่งได้อยู่นะครับคุณผู้ชมอ่านี่เห็นปะแล้วก็คำสั่งพวกนี้เนี่ยเราก็เอาไปใส่ไว้ในพวก Tikfinity ได้เลยนะ ก็เป็น avo sand spawn spawn เขียนผิด spawn แล้วก็ตามด้วยจำนวนนะ เช่นแบบ หนึ่ง กุหลาบก็ หนึ่ง ชั้นอะไรเงี้ย มันก็จะตกลงมาได้นะครับ ใส่ใน Tikfinity นะ อันนี้รันในคอนโซลให้ดูเฉยๆ อย่างเช่นสมมุติว่าเราใช้ Tikfinity ใช่ไหมก็ add ตรงนี้คงจะ add เป็นกันแล้วนะ ก็เลือกพวก action นะครับ ผมก็แบบเอ่อหนึ่งแล้วกันอ่ะหนึ่งกุหลาบ อันนี้ หนึ่ง กุหลาบ แล้วก็ไปตั้งตรง command นะครับ ผมก็ avo เว้นวรรค sand spawn จำนวน หนึ่ง นะครับ ก็ถ้าอยากให้มันมีร้อยอันก็ ร้อย แต่ว่าถ้ามันประมาณ ห้าสิบ ขึ้นเนี่ยมันจะเริ่ม lag เนาะอ่าเราก็ไปตั้ง repair เอ่อ combo ตรงนี้ต้องเปิดด้วยนะ แล้วก็กด save ได้เลยนะครับ ลงมาข้างล่างก็ตั้ง หนึ่ง กุหลาบ ตั้ง หนึ่ง กุหลาบให้มันไป run อันเมื่อกี้เรานะ อันหนึ่งเรานะหนึ่งกุหลาบ หนึ่ง เหรียญเนี่ยหนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญเราก็ตั้งให้มันไป run ที เค อันที่ หนึ่ง ของเรา อันนี้ต้องลองศึกษากันเองครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ไลฟ์เล่นในพวกนี้แล้วนะ พอดีเล่นแถบไหมครับเอาชีวิตรอดกับ hardcore ในเซิร์ฟเวอร์ของเรานะทุกคน อ่ะ ทีนี้เนี่ยก็สามารถพิมพ์ตรงนี้ได้แต่ว่าถ้าใส่ใน Tikfinity มีคนส่งของขวัญมาก็จะขึ้นได้เลยเนาะ ทีนี้เราก็ใช้ที่ขุดขุดได้เลยนะครับสองคูณสองก็ได้ครับ แต่ถ้ามันเล็กไปก็ avo shovel นะครับ shovel เว้นวรรคสามคูณสาม สามคูณสามนี่ขนาดที่ผมแนะนำเลยฮะ ถ้าใครชอบแบบเร็วหรือแบบเจอหนักแบบโอ้มันเยอะไปไม่ไหวก็เอาคูณหกคูณหกมาได้เลยนะ นี่เราก็ขุดทรายได้นะครับผมคุณผู้ชมหรือจะหกคูณหกมาขุดเลยก็จัดไปนะครับ โอเคต่อมาเนี่ยบางครั้งถ้ามันมีทรายที่มันหลุดออกมาแบบเนี้ยหรือว่าเกิดเกิดระเบิดทรายอ่าทรายแบบมีปัญหา มันอาจจะแตกก้อนครับ ซึ่งพอมันแตกก้อนมันไม่ดีครับ เราก็แนะนำให้ทับ game rule do T I L E drop ตรงนี้นะครับผมเนี่ย game rule แล้วก็ปิดการ drop นะครับเป็น false ทีเนี้ยบล็อกมันก็จะได้ไม่ drop เวลาบล็อกแตกแล้วนะครับอ่าซึ่งไม่ต้องปิดก็ได้ แต่บางครั้งมันอาจจะมีบล็อกตกมานิดหนึ่งนี่จริงๆนะครับ แต่ไม่ถึงขั้น lag ไม่ถึงขั้น lag เหมือนแบบทับ avo sand spawn ห้าสิบ อันอย่างเงี้ยทุกคน แล้วแล้วก่อนที่ผมจะอัดคลิปแม่งมันก็ใส่ร้อยสองร้อยได้นะ ไม่หลุด แต่พอผมอัดคลิปแล้วหลุด เกม crash เลย แทนที่เซิร์ฟเวอร์จะ crash นะครับ ไม่ crash เหมือนจะเป็นแค่ lag แค่ที่เกมนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า shader ray trace ด้วย มันหนักไปหนักเกิน มันก็เลยทำให้เกม crash เลยนะ อาจจะเป็นกับ shader ไง อ่า ใช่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 ซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะ เพราะว่าเหมือนจะเล่นไหมครับ เอาชีวิตรอดนี้จะเป็นเซิร์ฟ ไอ ดี แท้ แล้วก็ของมือถือ ส่วนนี้จะเป็น ไอ ดี เถื่อน ไอ ดี เถื่อนก็จะเข้าตรงนี้ต้อง login ส่วน ไอ ดี แท้จะเข้านี้ไม่ต้อง login แต่ว่า ไอ ดี เถื่อนจะกดเข้า ไอ ดี แท้ไม่ได้เนาะ เพราะมันต้องยืนยันของ Microsoft เขา แล้วก็จะมีพวก Hardcore ให้เล่น หรือเอาชีวิตรอด Infinity Cave หรือว่าจะเป็นอีเวนต์พวก mod ยิงปืน ยิงกัน หรือจะมีพวกนู่น Squid Game ตรงนู้น ก็มีเซิร์ฟเอาชีวิตรอดที่แอบไปอยู่ก็มีครับผมอ่ามีอีเวนต์เยอะแยะเล่นอยู่ก็เลยไม่ไม่เล่นพวกต่อบงต่อบล็อกไม่ได้เล่นอันนี้อะไรใน TikTok แล้วนะครับ ลองปิด shader ดูไหมอ่ะทีนี้เนี่ยลอง spawn ห้าสิบ อันดูนะครับ นี่ก็ได้นะครับผมแต่ก็มีอาการค้างๆ เวลาทำทรายเนี่ยก็ อาจจะต้องแก้แบบว่า spawn มาทีละ สามสิบ อันลองดูเครื่องดูสเปคเครื่องตัวเองหน่อยแล้วกันนะ ผมก็มันอาจจะ lag นะครับ เพราะว่ามันเยอะ สิบ อันก็มีอาการนะบอกเลยแล้วมันก็สูงมากมันจะลงขึ้นสูงเรื่อยๆปึ๊บอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปกำหนดจุดใหม่ดีกว่า ซึ่งคุณผู้ชมอยากให้มันใหญ่เท่าไหร่ก็ได้นะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้แนะนำให้ใช้อันนี้หรอกสมมติว่าผมอยากให้มีทรายสักแค่นี้พอเล็กซ้ำขี้หมาปึ๊บอ่าไม่ต้องไปสนใจอันอื่นแล้วกันมัน bug หรือจะออกเข้าใหม่ก็ได้ครับ ออกเข้าใหม่ แต่ช่างมันทับ avo sand spawn สิบ อันนะครับ ก็จะตกลงมา สิบ อันแบบเล็ก ๆ แบบนี้น่ารักน่ารักตะมุตะมิเลย ขุดเล่นแบบเล็กๆก็ได้ หรือคุณอยากได้ใหญ่ คุณอยากได้ใหญ่ใช่ไหมก็เปิดใหญ่ๆแบบนี้ไปเลยนะครับ คลิกขวาไปทีหนึ่ง spawn สิบ อันเนี่ยก็จะลงมาแบบนี้เต็มเลยนะฮะแบบนี้เลยนะครับ ก็จะใหญ่ได้ หรืออยากได้แบบโอ้พี่ครับ ผมไม่เอาแบบเล็กๆครับพี่ผมขอแบบ ใหญ่ๆกว่านี้ได้ไหมอ่า เดี๋ยวต้องออกก่อนเพราะว่ามันมัน bug มันไม่ได้ดีอะไร แต่ว่าผมเน้นทำ shovel ไง อ่า shovel ใช้ขุดกับทรายของใครก็ได้ คลิกซ้ายหนึ่งที เอาแบบใหญ่ๆไปเลยนี่ ลองดูนะครับ เราลองทับ spawn ดูหนึ่งอันนะครับผม โอ้โห ใหญ่ไปเลยนะ แต่เวลาทรายหลายชั้นเนี่ยมันจะ lag ๆนะครับทุกคนนะ มันก็จะ lag ๆหน่อยเพราะว่าทรายมันก็ต้องคำนวณ gravity ผมก็ไม่รู้กันคนอื่นเขาทำได้ยังไง แต่ผมไม่สนผมแค่มาทำอันนี้ให้คุณดัมมี่ก็เลยใช้โอกาสมาแจกด้วยละกันนะ ส่วนถ้าเอฟเฟกต์มันเกะกะตาให้ทำการออกเซิร์ฟเข้าใหม่หนึ่งทีไม่ต้องปิดเซิร์ฟนะ แล้วก็ขุดได้แล้วนี่ขุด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 คือแบบใหญ่เลยอะแต่ถ้าแบบใหญ่แบบนี้ก็ขุดยังไงไหวเนาะกำหนดจุดพื้นที่ตามใจเราตามใจฉันเอาแบบเล็กๆก็พอเอาแบบเล็กๆแค่นี้ก็พอละทีนี้ก็ spawn ยี่สิบ อันนู่นตกลงมาแล้วฟูซึ่งถ้ามันสูงขึ้นเรื่อยๆ spawn ก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆโอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามารีวิวคำสั่งอื่นกันดีกว่าครับขอเอาจุดตรงนี้แล้วกันเนาะปึ๊บปึ๊บแล้วก็เดี๋ยวขอทำการออกเข้าเซิร์ฟใหม่ก่อนมันรกหูรกตา <laughs> รกหูรกตานะปึ๊บอ่ะเอฟเฟกต์มันก็จะหายไปแล้ว ต่อมาเนี่ยมันก็จะมีทับทับ avo boss boss giant นะครับ boss giant ก็จะออกมาแล้วก็บอกว่าสวัสดีค่ะ หนูเป็นหญิงสาวที่น่ารักมาก ๆ เลยอืมไม่ใช่ boss giant ก็จะออกมานะครับแล้วก็พ่นระเบิดออกมาสักพักหนึ่งก่อนนะยังไม่ได้พ่นระเบิดมาทันทีเลยนะออกมาสักพักให้เราแบบ ว้าวดีใจหน่อยว่ามันจะมาช่วยเราระเบิดนะนี่ก็จะทำการช่วยเราระเบิดทรายนะครับก่อนที่จะหายไป แล้วก็ถ้าเราไม่ game rule do drop เนี่ย ที เอ็น ที ก็จะระเบิดแบบนี้แหละเห็นไหมเดี๋ยวขออนุญาตทับ Q S E แล้วก็เลือก type เป็น item กันนะครับทุกคน type สิไม่ใช่ tag item นะครับ Q ไปก่อนนะเราเปิด game rule do เติล drop ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรแล้วก็เปิดฟาวไปนะครับ ทีนี้เนี่ยเราลอง avo sand spawn อีก ยี่สิบ ชั้นมานะครับทุกคน โอ้ ไม่ได้ optimize มาอะไรมาก มันก็ crash อีกแล้ว เฮ้ยทำไมตอนไม่อัดคลิปลงตั้งสองร้อยลูกไม่เห็น lag พออัดคลิปแล้ว lag เอาเป็นว่าช่วงนี้เนี่ยอากาศก็ร้อนกันมากเลยนะครับทุกคนคอแห้งแต่ก็อย่าดื่มน้ำเยอะมากนะจิบๆให้มันหายคอแห้งก็พอครับเราแค่ต้องการน้ำผ่านคอ แล้วก็ช่วงนี้อาจจะเห็นทำปลั๊กอินมาเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าผมใช้อันนี้แบบฟรีอยู่นะครับผมให้ทดลองใช้ฟรี สามสิบ วัน ถ้าหมดแล้วเนี่ยก็ต้องไปทำใน วี เอส Code ซึ่งใน วี เอส Code มันก็คนละฟังก์ชันกันเลย มันผมทำไม่เป็นด้วย เพราะฉะนั้นก็จะพยายามทำก่อนที่มันจะหมด จะทำอะไรให้ก่อนที่มันจะหมดแล้วกันนะ อ่ะพอเข้ามาปุ๊บก็มาดูทรายกันดีกว่า ผลงานของเราเอาสเกม crash แต่ไม่ได้เซิร์ฟดับนะ เซิร์ฟอาจจะไม่ได้ lag อาจจะเป็นที่ตัวเกมตั้งแรมไปน้อย เจอการ render กราฟิกหนักขนาดนี้ต้องใช้ CPU แทนที่มันจะเป็นการ์ดจอถูกไหมอ่าพอใช้ CPU ที่มันไม่ได้แรงอะไรอยู่แล้ว มันก็ crash ไปเลย โอเค ทับ AVO Boss Boss Giant อีกทีหนึ่งนะไม่ต้องบาเดนเลยจ้ะ Boss Warden นะครับก็จะมาถล่มทรายออกแบบนี้เลยนะครับ แต่มันก็เดินมั่วๆซั่วๆตามมันแหละมันก็คงไม่ได้ดีหรอกเห็นไหมระบบบงระบบบอสถ้าจะดีสุดก็คือแนะนำแค่บอส Giant นะครับถ้าจะใช้นะครับถ้าจะให้มันช่วยนะครับเนี่ยดูมันบื้อมากเลยโอเคหายไปแล้วต่อมาเนี่ยอันนี้ภูมิใจนำเสนอมันมีนามว่าแบชแบชชาวบ้านครับมันจะลงมาโป๊ะแต่ว่ามันก็จะวางบล็อกเพิ่มเห็นปะมันไปไหนแล้วมันจะวางสุ่มวางบล็อกเพิ่มนิดหน่อยครับไม่เยอะไม่เยอะนิดเดียวซึ่งถ้ามันวางในนี้มันก็อยู่ได้แหละครับผมเนี่ยเนี่ยมันก็อยู่ได้อ่าถามว่าเฮ้ยมันก็ดีนี่ว่ะพี่มันก็เท่ออกเห็นปะชาวบ้านก็ช่วยวางดูดูมันวางดิมันวางขึ้นเรื่อยๆเลยเว้ยขุดยังไงจะหมดเนาะขุดอ่ะขุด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 ชาวบ้านก็วางขุดขุดขุดไปชาวบ้านก็วางไปอ่าค่อยๆวางครับผมค่อยๆวางอ่าแล้วถามว่ามันมีอะไรข้อเสียข้อเสียคือเมื่อไหร่มันจะตายตีดิครับผมรออะไรล่ะตีมันทีหนึ่งฮะและที่นี่ข้อเสียอีกอันหนึ่งก็คือมันจะเกิดบนหัวเราแล้วมันจะตกลงพื้นฮะพอมันตกลงพื้นแล้วมันก็ตายห่าตายโหงครับแล้วมันก็สร้างบล็อกรกครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะใช้ก็คิดดีๆแล้วเนี่ยมันมันมันตกลงพื้นแล้วมันก็ตายห่าตายโหงเลยเห็นปะ <laughs> มันเหยียบพื้นแล้วมันก็ตายห่าตายโหงเลยอะนะตกลงพื้นมาแล้วก็วางวางลงพื้นวางทำไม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 อ๋อแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ไม่ได้ทำนะครับนั่นก็คือระบบขุดทรายหมดแล้วมันจะนับนะครับไม่มีเด้อ <laughs> ยังไม่ได้ทำเด้อเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำไงก็ก็ซวยครับผมเพราะผมไม่ได้ทำไงอ่ายังยังไม่ได้ทำแต่ว่าหลังจากปล่อยคลิปนี้ออกไปผมอาจจะแก้ให้นะครับอาจจะนะอาจจะ maybe maybe ต่อมานะครับก็จะเป็นระบบอันนี้ก็ใช้ได้นะครับ ที เอ็น ที เอ วัน หนึ่งลูกก็จะทำการ summon ที ที มาข้างบนนะครับ เอ วัน นะตัว เอ วัน นะถ้าเป็น ยี่สิบ ลูกก็ summon มาแบบนี้นะครับถ้าเป็น หนึ่งร้อย ลูกเลยล่ะเพิ่มใส่ตัวเลขได้ตามใจเลยนะครับก็จะ summon มาหนึ่งร้อยลูกแบบนี้นะครับ แล้วก็แน่นอนว่าใช้ในคอนโซลหรือว่าใช้พวก Tikfinity นะครับใช้ใช้สามลูกก็ได้นะครับใช้กี่ลูกก็ได้นะครับ ต่อมาจะเป็น เอ สอง เอ สอง เนี่ยคือการ summon ghast ออกมาหนึ่งตัวจำตามด้วยจำนวนลูกไฟที่มันจะยิงออกมานะครับแต่มันไม่แม่นครับไม่แนะนำให้ใช้นะครับ เอ สอง กดไปปุ๊บจะยิงลูกไฟสี่ ยี่สิบ ลูกนะครับแก๊สนี่ยิงลูกไฟลงถ้ามันระดับใหญ่อ่ะก็ใช้ได้มันจะยิงลงไปแบบนี้ได้อยู่นะครับแต่ถ้าคุณทำเล็กๆนะครับมันมันยิงไปยิงไปไหนก็ไม่รู้นะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นก็ไม่แนะนำให้ใส่นะอ่านี่แก๊สก็จะยิงลงมาแบบกลางเป้าเลยนะนี่ ใส่ใส่ยับเลยนะช่วยกันระเบิด แล้วแล้วเราขุดแล้วมันหายไหมเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน เออ อันนี้ก็ดูเอาเอง เพราะมันไม่สามารถใช้พลั่วขุดอย่างอื่นได้นอกจากทรายเนาะ อ่ะโอเค ต่อมา spawn AVO ที เอ็น ที spawn ไอตัวนี้เนี่ย มันพิเศษนิดหนึ่งก็คือมันจะลงมาแล้วทำการระเบิดเพิ่มทราย แต่มันก็ยังมี bug คือมันเป็นระเบิดทรายด้วยอ่ะแต่มันก็เพิ่มทรายปะถ้าสมมติว่ามา ร้อย ลูก อ่ะมา ร้อย ลูกแบบเนี้ย มา ร้อย ลูกปึ้มระเบิดปึ้มแล้วทรายก็เพิ่มมาแบบนี้เลยนะครับ นี่ อ่า มันไม่ได้ช่วยลดทรายมันเพิ่มทรายนะ แต่ว่ามันดันระเบิดทรายด้วยเลยเฉยเลยนะฮะ นี่นะครับ แล้วมันก็เพิ่มทรายมาจริงๆ จะทำให้มันไม่ระเบิดทรายนะ แต่มันระเบิดทรายไง เออ แต่ก็ไม่เป็นไร อันนี้ก็ยังใช้ไม่ได้นะครับ สรุปก็คือ ที เอ็น ที ที่ผมแนะนำให้ใช้ก็คือ เอ หนึ่ง กับ เอ สอง นะครับผมเป็นสไตล์นะครับ เป็นสไตล์รูปแบบ อันนี้ก็จะตกลงมาบนหัว มันจะนับจากบล็อกที่อยู่บนสุดนะครับ นี่บนนี้สุด แล้วก็ขึ้นนับขึ้นไปประมาณห้าบล็อกอะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยนับจากอยู่บนสุดขึ้นไปห้าบล็อก ถ้าไม่มีไอ้พวกนี้ หรือถ้ามีไอ้พวกเนี้ยเนี่ยเนี่ยถ้ามีบล็อกทรายสูงๆ มันก็จะขึ้นจากที่สูงแบบนี้เนาะ โอเคเนาะ ต่อมาเป็น เอ สอง ครับผม เอ สอง Ghast อีกรอบหนึ่งสามลูกพอปุ๊บขึ้นไป Ghast ยิง ปิ้วปิ้วยิงอะไรก็ไม่รู้ของมันครับ อย่าไปใช้มันมา แล้วกันนะ อ่ะ ก็ผมเป้าหมายจริงๆก็คือการทำ shovel เนาะ ต่อมา snowball snowball สามารถทำยังไงได้บ้าง command ครับผม execute แล้วถามว่าทำยังไง ต้องไปหาดูวิธีการใช้ execute ทำให้ปา snowball ไปแล้วพอ snowball แตะบล็อกอะไรเนี่ย ให้มันลบบล็อกที่เกี่ยวกับเอ่อทราย blue concrete เอ่อคอนกรีตทุกอันที่เป็น powder sand red sand เอ่อ gravel ไอ้พวกนี้นะครับ ต้องให้มันลบเนาะส่วนอย่างอื่นไม่ต้องให้มันลบ มันก็จะลบทรายอะไรให้เราได้แล้วนั่นเองนะฮะ อ่ะ ทวนอีกทีหนึ่งนะครับ มีอะไรกันบ้างทับ avo sand sand นะครับ เว้นวรรคอีกทีหนึ่งก็ทำการ get นะครับ ก็จะได้ไม้ stick มากำหนดพิกัดจุดนั่นเองนะครับผมนี่ ซึ่งพิกัดจุดที่เรากำหนดเนี่ยจะอยู่ไปอยู่ที่ config ตรงนี้นะครับ เปิด config ไปก็จะมีพิกัดกำหนดที่เรากดนะครับ เป็น position one and position two เหมือน world edit นั่นแหละครับผมนะ position one and position two ก็เป็นอันนี้เป็น region นะครับผมไม่ต้องสนใจมัน ซึ่งก็ไม่ต้องไปสนใจหรอกครับ เราก็กำหนดจุดได้ตามใจเราอยู่แล้ว อ่ะ เสร็จ หยุด เออ เอาไม้ stick ออกมันก็หายนี่หว่า ทิ้งไม้ stick ไปมันก็หายได้นะครับ ทับ pos เอ้ย โทษ ทับ avo sand แล้วก็หลังจาก get นะครับ เราก็มี spawn spawn หนึ่งชั้น อ่า นี่ลงมาอย่างน่ารักเลย ซึ่งคุณผู้ชมจะไปทำพื้นทำขอบอะไรก็ได้ให้มันเกิดมาตรงจุดนะครับผม เช่น เออผมจะลองทำให้ดูแล้วกันเนาะ เป็นทับทับ post one and post two เล็กๆ แค่นี้พอ แล้วก็ทับทับ sct เอ่อเป็น stone ธรรมดาก็พอนะครับ อุ้ยเล็กไป เดี๋ยวผมขอเพิ่มตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ทับทับ set อาร์ หนึ่ง อ่ะทีนี้เนี่ยก็สมมติว่าใช้ WorldGuard เป็นนะครับ ก็เราก็สามารถทำเป็น wall ได้นะครับ wall มาเรียอะไรอย่างนี้ได้ ก็ใช้ตามใจเลยอ่าเราก็จะทำจุดสูงสุดกับจุดต่ำสุดนะครับ เช่น กดคลิกซ้ายที่ตรงนี้จุดสูงสุด แล้วกดคลิกขวาที่จุดต่ำสุด แล้วก็คลิกขวาไม่ติดโทษทีอ่ะติดไหมอ่ะติดนี่หว่าเพราะเราเคยคลิกไปแล้วครั้งหนึ่งโอเคทับทับ p เอ่อทับทับ wall นะครับ wall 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 นี้ wall wall แล้วก็เลือกบล็อกนะครับ ผมก็จะเป็นเอาเป็น glass G L A S S glass เนี่ยก็จะเป็น wall glass แล้วนะครับ ข้างในก็จะโล่งกลวงนะครับ ต่อมาเนี่ยเราก็ทับ avo Sand Get นะครับเราก็จะได้ไม้นี่มาเนาะเราก็ตั้งจุดที่จะให้ทรายมันตกลงมาได้ตรงนี้ถึงตรงนี้แล้วก็ทิ้งไม้ไปอ่ะอย่าไปสนใจมันมันไม่ค่อยดีแล้วก็มันเอาไว้ใช้สำหรับครั้งแรกไงทับ เอ วี โอ sand แล้วก็ spawn นะครับหนึ่งมันก็จะตกมาในเขตที่เรากำหนดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะนี่แล้วก็ทับ เอ วี โอ sand เอ้ย shovel นะครับ shovel เลือก shovel เป็นสองคูณสองถ้าใครจะเล่นแบบเล็กนะครับต่อมาก็ spawn สักยี่สิบอันแล้วกันเนาะทุกคนเนาะถ้ามันเล็กก็ไม่ lag ครับถ้าใหญ่ก็ lag หน่อยนะนี่ก็จะสูงขึ้นแบบนี้ได้ใครจะกำหนดขอบก็กำหนดนะแต่ผมก็ผมว่าไม่ต้องทำ wall หรอกครับผม ทำอันนี้ได้เลยขุดได้เลยครับอ่ะก็ขุดได้แล้วนี่ครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับปลั๊กอินที่ขุดที่คุณดัมมี่อยากได้อันนี้ทำ shovel มาให้คุณดัมมี่ส่วนซ้ายนี่ก็ถือว่าเป็นของแถมใครอยากใส่หรือว่าทับทับ เอ วี โอ ที เอ็น ที เอ วัน สิบเอ้ย เอ็น เอ ทู ปลาเอ้ยแก๊สก็จะยิงครับเนี่ยมันก็จะยิงเบ้าเห็นปะยิงไม่ค่อยแม่นเลยนะ <laughs> ยิงไปไหนก็ไม่รู้นะอย่าไปใช้มันนะฮะถ้าคุณเล่นแบบเล็กนะครับ เอ วัน จำนวน ที เอ็น ที สิบ ลูกอ่าเกิดออกมากระจายระเบิดตุ้ม เรียบร้อยครับระเบิดจากข้างบนแต่ถ้าเราขุดอยู่ข้างล่างงี้เราระเบิดข้างบนมาเราก็คงไม่รู้หรอกเนาะก็ใช้ข้อความใน Infinity บ่งบอกด้วยละกันว่าอะไรเราเซตอะไรไว้อ่ะทีนี้ก็ขุดได้นะครับกระจกอะไรจะไม่แตกขุดได้หมดเลยทีนี้นี่ขุดพวกทรายอะไรได้ขุดกระจกไม่แตกไม่ต้องห่วงแต่กระจกจะเสียงดังก็อย่าไปใช้มันขุดได้อะตรงตรงอื่นก็ขุดได้นะขุดได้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 เดี๋ยวอนาคตอาจจะมีอัปเดตครับอาจจะแบบให้คลิกขวาได้แล้วแบบปาไปแล้วก็บดระเบิดตุ๊บตุ๊บตุ๊บอืมเพอเจอนะโอเคเสร็จหมดแล้วนะครับสำหรับ เอ วี โอ Plugin มีชื่อว่า Plugin เอ วี โอ Sand ครับผมส่วนใครที่อยากได้ Plugin อื่นๆนะครับทุกคน ก็สามารถเข้ามาโหลดใน Discord ได้นะปลั๊กอินอื่นๆนะแต่ว่าปลั๊กอินที่ขุดทรายอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะก็เขียนปลั๊กอินที่ขุดทรายนั่นแหละฮะแต่ว่ามันมันต้องยัดใส่เออใช่มันต้องยัดใส่ Google Drive ซึ่งแม่งลำบากอีกก็ใครอยากโหลดง่ายๆก็ Discord ก็ได้ครับเข้า Discord มาก็กดรับยศก่อนรับยศตรงช่องรับยศเนี่ยครับกดติ๊กหัวใจก่อนครับแล้วก็มาที่ช่องโหลด map Minecraft นะครับมันมีปลั๊กอินด้วยต้องเขียนว่าโหลด map plugin อ่าโหลด map กับปลั๊กอินอันนี้ก็จะเป็นช่องโหลดพวกเซิร์ฟที่เราเล่นนะครับเช่นเซิร์ฟ mod เนี่ยสิบสามกิกเซิร์ฟ Minecraft เซิร์ฟ Hardcore เซิร์ฟอะไรต่างๆของเรานะครับผมก็โหลดโหลดได้ครับก็จะมีพวกตอนนี้ก็ยังมีแค่ปลั๊กอินแบนแบนอันนี้ก็คือที่ตายใน hardcore แล้วก็จะโดนแบนส่วนนี้จะเป็นโกโกวากระจกแตกนะครับที่เราเล่นกันในไลฟ์นี่แหละก็เป็นกระจกแตกแบบว่าเหยียบสุ่มๆว่ากระจกอันไหนบานไหนแถวช่องไหนจะแตกนะครับก็มีคลิปเหมือนกันแต่ยังไม่ได้ลงต่อมาก็จะเป็นอันนี้ วี สอง สลับเล่นหลายเวอร์ชันนะครับ หนึ่งจุดสิบแปด ถึง หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ด ไม่รู้ bug หรือเปล่าส่วนอันนี้คือปลั๊กอินขุดทรายล่าสุดนะครับเป็นปลั๊กอินที่ไว้ขุดทรายเนาะสำหรับใครสงสัยก็จะมี hardcore อันนี้เซิร์ฟก็จะมี hard คง hardcore ครับกำลัง เอ เอฟ เค ฟาร์ม creeper อยู่แล้วก็มีคนไม่นอนหนึ่งคนนะตอนตีสามแล้วก็มีเซิร์ฟเอาชีวิตรอดธรรมดาเออไม่ธรรมดาหรอกครับมันเป็น Dungeon Infinity Cave นี่ครับเซิร์ฟเปิดในเครื่องเอานะเพราะว่าไม่มีตังค์ไป เช่าเครื่องเซิร์ฟมันไม่ไหวเนาะอ่ะประมาณนี้สำหรับเซิร์ฟเวอร์จริงๆมันก็มีเยอะแหละแต่ว่าตอนนี้เปิดไว้แค่นี้ก่อนเพราะว่าต้อง run หลายอย่างเดี๋ยวมัน lag ครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยขอตัวลาไปจริงๆแล้วเสร็จแล้วเออโหลดปลั๊กอินขุดทรายและให้คุณดัมมี่ได้ใช้ที่ขุดทรายกันเถอะ เนี่ยให้คุณดัมมี่เขาได้ขุดทรายอย่างมีความสุขเขาคงจะหาที่ขุด เออไปครับฝันดีครับนอนส่วนนี้ก็คือหน้าคนที่กำลังจะไปเข้านอนไป